สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยคุณครู wanwisa tanil ค่ะ นักเรียนคะ ในทุกๆครั้งนะคะ เราจะเรียนกันในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ค่ะเราเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงนะคะ มาเรียนในแบบออฟไลน์บ้างนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอการสอนมาสอนพวกเรานะคะ และเรื่องที่คุณครูจะสอนพวกเรานั้นนะคะ ก็คือ เรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชค่ะ นักเรียนคะ ในเรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชนะคะ มันจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงหน้าที่ สามสิบ ในหนังสือเรียนของเราค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ รูปที่คุณครูได้โชว์ขึ้นมาให้หนูดูเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น อ่า รูปของรากและลำต้น ใช่ไหมคะ อ่ะ ชัดเจนเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พร้อมๆกันก่อนนะคะ โอเค ส่วนในแบบฝึกหัดที่เป็น แบบฝึกที่คุณครูได้แจกไปในลักษณะของใบงานนะคะ มันจะอยู่ในสองใบงานนี้ ก็คือใบงานรากและลำต้นของพืช มีหน้าที่อะไรนะคะ เตรียมขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่ะ ถ้าหนูเตรียมขึ้นมาแล้วนะลูก คราวนี้เราจะมาดูการทดลองกันค่ะ เด็กๆคะ การทดลอง ซึ่งเราจะมารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ สำหรับวัสดุและก็อุปกรณ์ที่คุณครูได้นำมาให้เรารู้จักอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือต้นกระสังนะคะ เด็กๆ ต้นกระสังมีลักษณะต้นที่เป็นแบบนี้นะคะ หนูเคยเห็นไหมลูกนะคะ หรืออาจจะเป็นต้นเทียนก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่มีต้นกระสัง เราสามารถที่จะใช้ต้นเทียนได้ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เด็กๆ เราจะมาเอาสีผสมอาหารมาค่ะ สีผสมอาหาร ถ้ามันมีสีผสมอาหารเฉยๆได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องมีตัวทำละลาย ซึ่งในที่นี้เราเอาเป็นน้ำกลั่นนะคะ เด็กๆ และอุปกรณ์ต่อมาค่ะ มันก็คือบีเกอร์ใช่ไหมคะ เด็กๆลูก บีเกอร์คุณครูเคยให้หนูได้ เรียนไปแล้วใน การเรียนก่อนหน้านี้นะคะ หนูคงจะจำได้แล้วว่าลักษณะของบีเกอร์นี่มันเป็นยังไงใช่ไหมคะ และอันต่อมาลูก อันต่อมาคืออะไรคะ มีดคัตเตอร์ใช่ไหมคะ มีดคัตเตอร์หรือหนูอาจจะใช้เป็น ใบมีดโกนเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ และอุปกรณ์ในการช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือแว่นขยายหรือกล้องจุลทรรศน์ก็ได้ค่ะ เด็กๆ หนูสามารถใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณครูก็อยากที่จะให้หนูได้ลองส่องกล้องจุลทรรศน์ลองดูนะคะ อ่า ไปต่อกันเลย คราวนี้ค่ะเด็กๆลูก ถึง วิธีการทดลองนะคะ ในที่นี้คุณครูนำเป็นต้นกระสังมาให้หนูใช่ไหมคะ เด็กๆ เนื่องจากลักษณะของต้นกระสัง ถ้าหนูดูสังสังเกตดูตรงนี้นะลูก หนูจะเห็นว่ามันมีอะไรคะ มันมีดินใช่ไหมคะอ่ะบริเวณรากของมันเนี่ยลูก มันจะมีดินอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำลูก นั่นก็คือการทำความสะอาดก่อนใช่ไหมคะ เราจะต้องทำความสะอาดรากของต้นกระสังเนี่ยให้มันสะอาดแล้วก็สามารถที่จะสังเกตได้ง่ายก่อนลูก เมื่อเราล้างทำความสะอาดรากของต้นกระสังเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือ หนูลองมาสังเกตดูซิว่า เอ๊ะ ลักษณะภายนอกของต้นกระสังเนี่ยทั้งรากและลำต้นมันเป็นยังไง นะคะ พอหลังเอ่อพอหลังจากที่ หลังจากที่หนูเนี่ยลองสังเกตดูลักษณะภายนอกของรากและลำต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะลูก ขั้นตอนต่อมาหนูก็นำต้นกระสังที่หนูทำความสะอาดเมื่อกี้ อ่ะอย่างน้อยก็ผึ่งลมไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนเพื่อที่จะให้มันคายน้ำออกไปนะคะ แล้วก็ให้ลำต้นมันต้องการน้ำเต็มที่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้ดูดน้ำขึ้นมาเลยใช่ไหมลูก หลังจากนั้นค่ะเรานำมาแช่รากและลำต้นของต้นกระสังเนี่ยลูก หรือถ้าหนูใช้ต้นเทียนหนูก็นำมันลงมาแช่นะคะ กับสีผสมอาหารซึ่งในที่นี้เป็นสีแดงใช่ไหมคะ เป็นเวลาหกสิบนาทีค่ะ เด็กๆลูกคำถามอัจฉริยะค่ะลูกคำถามที่โอ้โห แบบอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ตอบไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหนูตอบได้หนูเก่งมาก เด็กๆหกสิบนาทีเป็นกี่ชั่วโมงคะ ติ๊กตอก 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 ติ้ง เก่งมากค่ะ หกสิบนาทีเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่เราจะนำต้นกระสังผึ่งให้แห้งนะตอนนั้นนะคะ โอ้โห ตอนนี้เด็กๆเก่งกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วค่ะ ต่อมานะคะ พอหนูนำ เอ่อต้นกระสังขึ้นมาจากสีผสมอาหารนะลูก สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือมาลองสังเกตลักษณะต้นของมันซิว่ามันจะเป็นยังไง ลองสังเกตที่ใบของมันซิว่าใบมันจะเป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม และบริเวณที่หนูจะต้องสังเกต ให้ชัดเจนก็คือบริเวณลำต้นแล้วก็รากใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆ เราจะใช้คัตเตอร์หรือว่าจะใช้เป็นใบมีดโกนนะคะทำการเฉือนค่ะเด็กๆ เฉือนแบบบางๆนะคะ ตัดรากและก็ลำต้นของต้นกระสังโดยตัดตามขวางแล้วก็ตัดตามยาวนะคะ จากนั้นนะคะถ้า เรามีแว่นขยายเราก็อาจจะใช้แว่นขยายดูก็ได้ ถ้าเรามีกล้องจุลทรรศน์ค่ะไฮโซค่ะเด็กๆคะพอมันไฮโซนะคะเราก็ลองมาส่องกล้องจุลทรรศน์นั้นดูนะคะ อ่ะเด็กๆหนูลองคิดสิคะว่าเอ๊ะถ้าการทดลองแบบนี้ถ้าเราต้องตั้งสมมุติฐานเนี่ยลูกมันจะมีสมมุติฐานว่ายังไง นะคะอ่ะ เรามาดูสมมุติฐานกันเลยค่ะสมมุติฐานนะคะเขาบอกว่าเมื่อแช่อ่าหนูดูนะเห็นไหมคะดูที่ใบสิคะมันเป็นยังไงคะลูก ใบจากเดิมที่มันเป็นลักษณะสีใสๆเลยนะคะออกเขียวใสหนูจะเห็นว่าเนี่ยลูกมันเริ่มเปลี่ยนเอ่อเป็นสี แดงนะคะมันเริ่มเปลี่ยนที่จะเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ลำต้นของมันเนี่ยค่ะมันก็จะมีสีติดขึ้นมาเพราะฉะนั้นสมมติฐานของเรานะคะเราลองคิดในใจแล้วแหละว่าอ่ะเมื่อแช่ต้นกระสังลงในน้ำ ผสมสี นะคะ รากและลำต้นของต้นกระสังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือมันจะมีสีที่ เปลี่ยนไปค่ะ นะคะ ทันไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะอะไรคุณครูเคยสอนหนูแล้วว่าการตั้งสมมุติฐานมันหมายถึงการคาดคะเนนะคะอ่าหรือหมายถึงการเดานะคะการคิดเพื่อที่จะให้เอ่อเป็นการทำนายโดยที่เรายังไม่ได้เห็นการทดลองนั้นนะคะ ต่อมาลูกคราวนี้เรามาดูผลการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆหนูเห็นนี่ไหมคะ อันนี้เป็นรูปของต้นกระสังที่เราตัดตามขวางนะคะก็คือพอมันเป็นลำต้นแบบนี้ลูกเราเฉือนแบบ ฟึบแบบนี้แล้วก็ฟึบแบบบางๆส่องลงไปในกล้องจุลทรรศน์ค่ะเมื่อหนูตัดตามขวางอ่าสีที่หนูเห็นเนี่ยมันคือสีแดงใช่ไหมคะหนูดูค่ะ ตรงนี้เป็นจุดๆเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้ค่ะเห็นสีแดงชัดเจนเลยใช่ไหมคะต่อมาค่ะถ้าหนูตัดตามยาวหมายถึงหนูตัด ฟรืบลงมาแบบนี้ค่ะ นี่เป็นลำต้นของมันหนูตัดลักษณะแนวยาวไปค่ะเด็กๆ หนูก็จะสามารถสังเกตเห็นลักษณะของต้นกระสังที่มันติดสีเป็นแนวยาวสูงขึ้นไปตามความสูงของลำต้นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาหนูลองสังเกตตรงนี้ก่อนนะคะ ได้ไหมคะ อ่ะ ต่อไป ถ้าบางคนนะคะ อาจจะบอกว่า เอ้ย คุณครู และแบบนี้หนูจะดูชัดได้ยังไง หนู หนูแยกยากนะคะ คุณครูมีแบบที่วาดรูปแล้วมาให้เราดูนะคะ เด็กๆนะคะ เมื่อกี้นะคะ ถ้าตัดตามยาวคุณครูบอกว่ามันจะมีสีที่ติดเรียงขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ติดขึ้นไปตามส่วนที่น้ำมันผ่านตรงไหนนะคะ สีผสมอาหารมันก็จะไหลขึ้นไป แล้วก็มีสีที่แสดงขึ้นมาตรงนั้นนะคะ อ่ะ ถ้าหนูเฉือนแบบตามขวางมันก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนอยากที่จะสังเกตเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หนูสามารถที่จะหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ลองสังเกตดูภาพด้านบนนี้ที่คุณครูได้นำมาให้ดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าหนูพร้อมแล้ว หนูก็ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ เด็กๆคะ คราวนี้ค่ะ คุณครูบอกหนูก่อนหน้านี้แล้วว่า หนูสามารถใช้ได้ทั้งที่เป็นต้นกระสัง และอันที่เป็นต้นเทียน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยนำส่วนที่มันเป็นต้นเทียนนะคะลูก มาให้หนูได้ดูค่ะ เด็กๆ หนูสังเกตนะคะ ด้านบนจะเป็นเซลล์ที่เป็นรากนะคะ จะเป็นเนื้อเยื่อ อ่ะ พูดผิดค่ะ เราต้องใช้คำว่าเป็นเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเยื่อของรากนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ตัดตามขวางของต้นเทียนนะคะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องคาดเดาเลยค่ะ เหมือนเหมือนกันนะคะ คือคือกันนะคะ same same กันนะคะ มันเหมือนกันนะคะ ลักษณะหนูก็จะเห็นว่าถ้าตามยาวเนี่ยลูก มันจะเป็นสีแดงแบบไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ตามเส้นนี้เลยนะคะ ซึ่งเด็กๆลูก ส่วนที่มันมีน้ำไหลผ่านแสดงว่าต้องเป็นท่อที่มันใช้ในการลำเลียงน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์แบบสวยๆนะคะ ถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เราจะใช้เรียกท่อลำเลียงน้ำว่าเป็นไซเลมนะคะ อ่ะ คราวนี้เราพูดถึงบริเวณที่มันเป็นรากไปแล้ว หนูลูก คราวนี้ค่ะ เราลองมาดูส่วนที่มันเป็นลำต้นกันค่ะ ถ้าเป็นของต้นเทียนนะคะ ไซเลมหรือท่อลำเลียงอาหารของมันเนี่ยหนูเห็นไหมคะ นี่คือตัดตามขวางหนูจะเห็นเป็นจุดๆกลมๆเลย บริเวณนี้ล่ะค่ะ มันจะมีสีแดงที่เข้มกว่าบริเวณอื่นใช่ไหมลูก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นท่อลำเลียง หนึ่ง ลำเลียงน้ำ สอง ขนส่งทางบก ตอบอะไรนะคะ อ่ะนะคะ ขำวลนิดจิตแจ่มใสนะคะขำมากไปเขาเรียกว่าเป็นอะไรลูกเป็นเหมือนคุณครูค่ะเป็นอะไรคะเป็น เป็นบ้าค่ะ <laughs> อ่ะโอเค นะคะเด็กๆต่อมานะคะ เนื้อเยื่อของต้นเทียนนะลูกที่มันมาในลักษณะของการตัดตามยาวค่ะบริเวณที่เป็นลำต้นหนูเห็นไหมคะบริเวณที่เป็นท่อลำเลียงน้ำหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นไซเลมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงยาวไปแบบนี้เลยเห็นไหมคะอ่ามันจะยาวไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆถ้าหนูเห็นที่ไหนหนูก็สามารถที่จะระบุมันไปได้เลยใช่ไหมคะแสดงว่าน้ำเนี่ยมันมีการลำเลียงแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นแนวยาวใช่ไหมคะ อ่ะโอเค ต่อมานะคะลูก เรามาสรุปผลการทดลองกันค่ะสำหรับการสรุปผลการทดลองนะคะเราก็จะพบว่าเมื่อน้ำนะคะน้ำสีที่เรานำมา ใช้ในการทดลองเนี่ยเคลื่อนที่เข้าที่ต้นนะคะ ซึ่งการเคลื่อนที่เข้าที่ต้นของพืชนะคะผ่านรากแล้วก็เคลื่อนที่มันจะเป็นการเคลื่อนที่ต่อเนื่องขึ้นไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนะคะเมื่อเราตัดลำต้นตามขวางนะคะเราก็จะเห็นเนื้อเยื่อนะคะติดเป็นสีเป็นสีแดงซึ่งจะอยู่ในลักษณะที่เป็นกลุ่มนะคะและเมื่อตัดตามยาวนะคะก็จะเห็น เซลล์หรือเนื้อเยื่อที่เราได้นำมาทดลองเนี่ยค่ะ มันติด สีเหมือนกันนะคะซึ่งลักษณะการติดสีของมันจะเรียงแบบยาวทอดเชื่อมต่อกันขึ้นไปใช่ไหมคะตั้งแต่บริเวณรากจนถึงลำต้นของมันเลย นะคะ อ่ะเราสามารถสรุปผลการทดลองได้แล้วคราวนี้เราลองมาคิดเชื่อมโยงกันสิเอ๊ะ ผลการทดลองของเราเป็นอย่างเนี้ย นะคะมันเชื่อมโยงอะไรกับหน้าที่ของรากและลำต้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะไปเชื่อมโยงนะคะเราลองมาตอบคำถามเพื่อที่จะ connect มันเข้าด้วยกัน นะคะ โอเค คำถามที่หนึ่ง ถามว่า ผลการทดลองเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้หรือไม่เด็กๆเป็นไหมคะเราสมมุติฐานว่ามันจะมีสีที่ เคลื่อนที่ไปตามรากและลำต้นมันจะติดสีใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะผลการทดลองที่เราพบนะคะก็เป็นไปตามสมมุติฐานที่หนูได้ตั้งไว้นะคะเพราะว่า รากและรากและลำต้นของมันเนี่ยลูกมันจะเปลี่ยนสี นะคะ โอเคสำหรับคำถามที่สองค่ะ คำถามที่สองถามว่าเพราะเหตุใด จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อแช่พืชลงในน้ำผสมสีนะคะะลงในน้ำผสมสีนะคะ คำตอบของเราก็คือเพราะว่ารากของมันเนี่ยค่ะมีหน้าที่ในการดูดน้ำและก็ลำเลียงขึ้นไปยังลำต้นนะคะส่วนลำต้นเองนะคะก็จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชด้วยเช่นกัน นะคะ โอเคค่ะพร้อมหรือยังคะที่จะตอบคำถามข้อต่อไป พร้อมแล้วนะ โอเคสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ รากและลำต้นมีหน้าที่อะไร รู้ได้อย่างไร นะคะเด็กๆมีหน้าที่อะไรคะ แน่นอนนะคะหลังจากที่เราได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะเราก็จะรู้ได้เลยว่ารากเนี่ยค่ะมีหน้าที่ในการดูดน้ำและก็ธาตุอาหารเพื่อที่จะลำเลียงขึ้นไปยังลำต้นและลำต้นเองค่ะก็มีหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและก็ธาตุอาหารส่งต่อไปยังส่วนต่างๆค่ะเก่งมาก นะคะโอเค ไปต่อกันเลย นะคะ เด็กๆคำถามข้อนี้นะคะเราเห็น ขึ้นมาก่อนแล้วก็คือส่วนที่ไม่ได้แช่น้ำสีกับส่วนที่แช่น้ำสีนะคะคราวนี้ค่ะคำถามข้อที่สี่เขาถามว่าน้ำและสีผสมอาหารเปรียบได้กับสิ่งใด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองนึกดูสิคะ ได้ไหมคะลูกได้นะคะ สำหรับน้ำนะคะน้ำก็เปรียบได้เสมือนกับน้ำที่รากของพืชเนี่ยนะคะได้ดูดขึ้นไปเพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นแล้วก็ส่วนต่างๆนะคะส่วนสีผสมอาหารค่ะสีผสมอาหารเปรียบได้กับแร่ธาตุนะคะหรือธาตุอาหารที่ดูดขึ้นไปนะคะลำเลียงขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ เด็กๆคะคราวนี้ค่ะเราลองมาดูภาพที่เราได้ เห็นณตอนนี้นะคะหนูลองดูถ้าเขาให้เราวาดค่ะท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนะคะอ่ะถ้าเริ่มต้นจากรากอ่ะหนูดูนะถ้าท่อลำเลียงน้ำครูจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะมันจะอยู่ด้านในใช่ไหมคะอ่า คุณครูก็วาดโยงลากยาวขึ้นมา และถ้าเป็นท่อลำเลียงอาหารนะคะคุณครูจะวาดไว้ด้านนอกนะคะด้วยสีแดงแล้วก็ลากยาวขึ้นมานะคะมันแสดงให้เห็นว่าการลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารเนี่ยนะคะมีการลำเลียงลำลำเลียงมาตั้งแต่บริเวณรากขึ้นไปยังลำต้นแล้วก็เชื่อมโยงกันเลย นะคะ อ่ะคราวนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำการทดลองแล้วก็ได้เห็นผลการทดลองแล้วนะคะ เราลองมาสรุปผลการทดลองกันเลยนะคะ สรุปโดยการเชื่อมโยงแล้วก็เพื่อที่จะให้ได้ความรู้นะคะ สรุปความรู้ที่เราได้ในวันนี้นั่นก็คือ พืชนะคะก็จะมี ก็จะดูดน้ำแล้วก็แร่ธาตุอาหารเนี่ยนะคะผ่านทาง รากและถูกลำเลียงไปยังบริเวณลำต้นนะคะผ่านท่อลำเลียงซึ่งมีการ เชื่อมโยงกันนะคะเป็นท่อไปตั้งแต่ลำต้นกิ่งใบนะคะเพื่อที่จะใช้ใน กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อไปค่ะ โอเค สำหรับ วันนี้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่เราได้เรียนก็จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนคนใดนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะอยากจะซักถามคุณครูก็สามารถที่จะถามคุณครูเข้ามาได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องหน้าที่ของรากและลำต้นก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
Rhetoric is you have.